สวัสดีครับ สวัสดี พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องเทพทั่วไทย วันนี้มาพบกันแบบรอบค่ำนะครับ มาอัปเดตสถานการณ์รถติดเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ก็คือหน้าห้างเย็ดบางพีนะครับผม มุ่งหน้าจะไปบางบ่อครับ ต้องผ่านสี่แยกเคหะบางพีครับ ซึ่งเป็นรถติดโคตรๆเลยครับผม ในช่องทางนี้ครับ ถ้าใครมาก็เผื่อเวลาด้วยครับ เพราะว่าสี่แยกนี้ติดมหาปลัยครับ สี่แยกเคหะบางพีเมืองใหม่นะครับ มาจากเทพารักษ์มาจากบางพีมุ่งหน้าไปบางบ่อครับ ต้องเจอสี่แยกนี้ครับ เดี๋ยวขวาไปสุขุมวิทสายเก่าครับ เดี๋ยวซ้ายออกบางนาตราดครับ หรือข้างโรงพยาบาลบางนา2นะครับ ตรงนี้เป็นสี่แยกเข้านิคมอุตสาหกรรมบางพีครับ รถก็เลยติดหนาแน่น ติดเป็นประจำครับทุกวันช่วงเช้าช่วงเย็นครับ หรือวันธรรมดาวันทำงานก็ติดครับผม เพราะว่าคนเลิกงานหรือมาทำงานก็ติดมากครับ นี่ครับ ผมจะเลี้ยวซ้ายออกไปบางนาครับ บางนาตราดครับผมนี่ครับ เมื่อก่อนเป็นวงเวียนนะครับ ก็รถก็ยังไหลได้เรื่อยๆ แต่พอมาเป็นทำเป็นสี่แยกก็ติดครับ <laughs> ใครสัญจรผ่านเส้นนี้ก็คงจะรู้ดีครับ ต้องเผื่อเวลานิดนึง เข้างานออกงานพร้อมกันครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นนิคมอุตสาหกรรมบางพีครับ นี่ครับ ขาเข้ามาดูขาเข้าเคหะบางพีนะครับเห็นไหมครับ รถที่สวนมาครับผม ติดยาวเลยครับ นี่ครับ จนถึงหน้าบริษัทสวอนครับ ติดยาวครับ ท้ายแถวก็น่าจะอยู่ประมาณนู่นเลยครับ บางนา2ครับ ใครมาเส้นนี้ก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ นี่ครับ ผมกำลังมุ่งหน้าออกไปบางนาตราดครับ ข้างโรงพยาบาลบางนา2ครับ ดูสิครับว่าถนนบางนาตราดจะติดไหมครับวันนี้ ช่วงเย็นครับ ตอนนี้ก็ประมาณเวลา 18:30 น.ครับ คนกำลังเลิกงานครับกำลังเข้าที่พักกัน นี่ครับ ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ พอรถเยอะช่วงเย็นครับ ติดยาวเลยครับ ท้ายแถวยังอยู่ที่สะพานข้ามคลองสำโรงอยู่นะครับผม ที่จะมุ่งหน้าออกไปบางนา2ครับ ขาเข้าเคหะบางพีครับ ก็เริ่มไหลได้เรื่อยๆแล้วครับ อันนี้ผมกำลังมุ่งหน้าออกไปบางนาตราดนะครับ ไปลุ้นกันอีกครับเพราะว่า ช่วงขึ้นยูเทิร์นหน้ายามาฮ่าจะติดไหมครับเพราะว่าก็ถ้ามีรถสะสมก็จะติดครับตรงนั้น นี่ครับออกมาข้างโรงพยาบาลบางนา2นะครับผม มาถึง ถนนบางนาตราดกม.23ครับ นี่ครับ ออกมาจากเคหะบางพลีนะครับตรงนี้ มาจากเส้นนิคมบางพลีครับตรงออกมาถนนบางนาตราดครับ ข้างโรงพยาบาลบางนา2ครับ รถก็ยังเยอะครับ ขับได้ เรื่อยๆครับ นี่ครับมาบรรจบที่ ถนนบางนาตราดกม.23นะครับ นี่ก็วันนี้ค่อนข้างก็จะไหลลื่นดีครับรถก็ไม่น่าจะติดนะครับผมว่า ครับ ก็ยังไหลได้เรื่อยๆครับต้องไปลุ้นกันตอนขึ้นยูเทิร์นครับ ขึ้นเกือกม้ายูเทิร์นหน้า บริษัทยามาฮ่าครับ หรือหน้านิสสันครับผม เพราะส่วนมากมันเป็นทางออกไป เลนนอกพอดีครับตรงนั้นก็ เลนนอกก็ตัดเข้าเลน ในครับขึ้นเกือกม้าครับมันก็เลยรถชะลอตัวครับตรงนั้น นี่ก็ช่วง 6:30 นะครับ 6 โมงเย็นครึ่งครับ เป็นวันนี้เป็นวันจันทร์วันทำงานวันแรกครับผมรถก็ค่อนข้างก็จะเยอะนิดนึง ตอนนี้ก็ยังขับได้เรื่อยๆอยู่ครับสบายๆก่อนถึงเกือกม้าครับรถยังไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ครับผมเริ่มแล้วครับเริ่มชะลอตัวแล้วครับไฟเบรกข้างหน้าแดงขึ้นแล้วครับผม อันนี้ก็คือ นี่แหละครับจะขึ้นยูเทิร์นครับหน้ายามาฮ่าครับนี่ครับ รถเริ่ม แบบว่าชะลอตัวแล้วครับ เพราะว่าเลนด่วนตัดออกมาเลนนอกครับผมข้างหน้าก่อนที่จะขึ้นยูเทิร์นรถมันก็เลยชะลอตัวครับ ตั้งแต่สะพาน ข้ามคลองศีรษะจระเข้ใหญ่ครับ ตรงหน้า นิสสันกม.23ครับ นี่ครับรถเริ่มชะลอตัวนะครับขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ ทั้งมอไซค์สัญจรไปมาก็เยอะครับ รถใหญ่ก็เยอะครับ ครับตอนนี้เริ่มจะ ค่ำ เริ่มจะมืดนิดนึงขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับอยู่หน้าบริษัทฮาเฟเล่ก็ยังติดครับ พอรถ เลนนอกก็จะตัดขึ้นยูเทิร์นเกือกม้ารถเลนในก็จะตัดออกมาเลนนอกครับมันก็เลยเป็นรถเกิดเป็นรถสะสมชะลอตัวครับตรงนี้ หน้าบริษัท ยามาฮ่าไทยครับ ตรงข้ามครับผม ตอนนี้ผมอยู่ฝั่ง ขาเข้ากรุงเทพนะครับ ยังไม่ได้ขึ้นเกือกม้ายูเทิร์นไปครับ ผมอยู่ฝั่งขาเข้า กรุงเทพครับบางนาตราดกม.23ครับ ตรงนี้ครับผม นี่ครับรถเริ่มสะสมแล้วครับ รถเยอะมากครับ ถ้าช่วงเวลานี้ก็ติดทุกวันครับเผื่อเวลาด้วยครับใครที่สัญจรเส้นบางนาตราดนะครับบางวันติด แบบว่าไม่ขยับก็มีครับ แต่บางวันก็ติดแบบไหลได้เรื่อยๆครับ เพราะ ข้างหน้าเลนนอกมันเป็นเลนบีบครับวิ่งไป3เลนแล้วมันบีบเหลืออยู่2เลนครับตรงช่วง คอสะพาน ฝั่งลงยูเทิร์นฝั่งเกือกม้าฝั่ง กลับรถ เข้ากรุงเทพฝั่งนู้นนะครับ อันนี้ครับนี่ครับมันเป็นเลนตัดออกมาเลนนอกครับ ก็เลยรถก็เลยชะลอตัวนิดนึงครับ แล้วรถเลนนอกก็ ตัดขึ้นยูเทิร์นเกือกม้าครับมันก็เลยเป็นการรถสะสมครับรถชะลอช้า นี่ครับขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่า จะได้ปลอดภัยทั้งเพื่อนร่วมทางด้วยครับ นี่ครับเห็นไหมครับตรงนี้อยู่ นี่ครับตรงข้ามหน้าบริษัทยามาฮ่ามอเตอร์ไทยครับ ผมกำลังจะขึ้นเกือกม้ายูเทิร์นไป ขาออกไปชลบุรีครับ นี่ครับถ้าขึ้นเกือกม้าแล้วก็ วิ่งได้สบายครับเพราะฝั่งนู้นโล่งครับเห็นไหมครับนี่ ตรงข้างนอกครับ ติดยาวเลยครับเลนนอก เลนด่วนก็ยังวิ่งได้เรื่อยๆอยู่นะครับสำหรับขาเข้ากรุงเทพนี่ครับผมกำลังขึ้นยูเทิร์นนะครับ ยูเทิร์นก็ไม่ติดครับ ถ้าคุณผ่านยูเทิร์นเกือกม้าได้คุณก็ขับสบายแล้วครับมันจะติดอยู่ช่วงเดียวครับก่อนขึ้นยูเทิร์นครับเพราะเป็นรถชะลอตัวหรือรถสะสมครับเพราะว่า เลนด่วนตัดออกมาเลนนอกเลนนอกตัดเข้ายูเทิร์นครับมันก็เลยแบบว่าเป็นรถชะลอตัวครับ นี่ครับผมข้ามฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับ ครับ มาฝั่ง บริษัทยามาฮ่าแล้วครับฝั่งนิสสันแล้วครับผม รถ ฝั่งนี้รถเยอะเหมือนกันครับแต่ก็ยังวิ่งได้เรื่อยๆครับมันไม่ติดเหมือนฝั่งนู้นครับไม่ติดเหมือนฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งที่ขาออกไปชลบุรีครับนี้คือกม22 22 23นะครับบางนาตราดครับผม หรือถนน <coughs> นี่แหละครับ หน้าบริษัทยามาฮ่าครับ อันนี้ผมก็จะ พยายามเบี่ยงเข้าเลนในครับเลนนอกรถค่อนข้างจะเยอะนะครับ ผมจะไปทำงานที่ บริษัทครับผม นี่ครับ ฝั่งนี้รถขาออกจากกรุงเทพก็เยอะอยู่ครับแต่วิ่งได้เรื่อยๆนะครับ นี่ครับผมอันนี้ตอนประมาณ 6:36 น.นะครับ ฝั่งนี้ก็ไม่ติดแล้วครับติดแค่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพแค่นั้นครับผมนี้ก็มาอัปเดตให้ดู ครับผมว่าสถานการณ์ ช่วง 6 โมงเย็นเป็นยังไงบ้างครับถนนบางนาตราดก่อนขึ้นเกือกม้าหน้าบริษัทยามาฮ่าไทยครับผม ฝากติดตามช่องเทพทั่วไทยด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับ